อาคุณฮาน่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้แบบสถานการณ์น้ำท่วมพอแบบเสพข่าวแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สะเทือนใจในบางคือบางข่าวเห็นแล้วแบบโอ้โหคือมันหนักมาก
อืม
หนักมากจริงๆแล้วไหนจะไม่ใช่แค่คนนะ
เออ
ยังไปถึงแบบว่าสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องหมาน้องแมวที่เราเห็นอย่างวัวอะไรอย่างเงี้ยแบบเราได้ ดูแล้วแบบ โอ้ยไม่อยาก คือไม่อยากให้มันเกิดอ่ะอืม
เออ แล้วมันคือมันเลี่ยงไม่ได้ด้วยเนาะในการที่เราจะเสพข่าวเพราะหลายๆคนพอเสพข่าวมันก็หดหู่ใจแบบทั้งจิตตก
ใช่
panic ไปตามกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
พอ พอเราดูข่าวเสร็จแล้วเราก็นั่งถอนหายใจแบบ <sighs> แบบตลอดเวลาเลยอ่ะอืม
อืม เออเห็นแล้วคนใกล้ชิดหรือคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเรามีใครเป็นผู้ประสบภัยหรือโดนเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ก็มีค่ะมีส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนเพื่อนพี่ออฟที่เรารู้จักอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ออฟเขาเป็นคนสงขลาเนาะ
อ๋อ เออ อืม
เขาก็ จะได้รับผลกระทบด้วยแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับในตัวหาดใหญ่
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือทางญาติพี่ออฟเหรอครับที่ได้รับผลกระทบกับเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม
ใช่ค่ะคุณพ่อบ้านคุณพ่อเขาแล้วก็ตัวเพื่อนเพื่อนพี่ออฟเองเนี่ยคือเราเห็นตั้งแต่แรกแล้วเขาอยู่ตัวหาดใหญ่เลยเป็นร้านอะไรเงี้ยเราก็แบบเห็นเขาแบบอุ๊ยวันแรกที่เขาลงแค่แบบน้ำปิ่มเข้ามาแบบประมาณไม่เกินเข่าสักพักหนึ่งแบบ
อืม อืม อ๋อ เหมือนตะลุมพุเลย้เขาบอกเนาะ
อู เออใช่แล้วก็เลยแบบว่าอุ้ยพี่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วทางคุณพ่อของพี่ออฟเขาเตรียมการทันหรือขนย้ายของทันไหม
ก็เขาก็เตรียมตัวประมาณนึงพอเขาเห็นว่าน้ำท่วมปุ๊บเขาเริ่มยกของมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหาอะไรมากั้นไว้แต่ว่ามันก็ยังเข้าอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะแต่อาจจะไม่ได้สูงเท่ากับตัวหาดใหญ่อืม
ขึ้น เออแล้วตอนนี้คือคุณพ่อพี่ออฟออกมาอยู่ยังอยู่ที่บ้านก็
ยังค่ะคุณพ่อยังห่วงบ้านอยู่
เออเขาก็ไม่ออกมาแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ใช่ ใช่ค่ะคือ
คือเพราะว่าเขาบอกว่ามันท่วมอีกรอบหนึ่งมันก็จะขึ้นอะไรอย่างงี้อีกอะหรือว่าบ้านสูง
ใช่ค่ะแต่ว่า ไม่สูงเลยค่ะ <laughs> พอไปมาก็คือแต่ด้วยความที่น้ำอาจจะอยู่ในระดับที่เขายังคิดว่าโอเคอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเออขออยู่ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูของก่อนแล้วก็แต่เขาก็พยายามคอยเช็คอยู่ตลอดว่าเอ้ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างมันระดับน้ำมันขึ้นมาขนาดไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ขึ้นมาขนาดไหน ตัวพี่ออฟเป็นห่วงพ่อกับครอบครัวขนาดไหนอะครับเพราะว่าตอนนี้มันสถานการณ์มันก็ไม่นิ่งนอนใจเนอะเพราะก็น้ำท่วมตลอดเวลาแบบ
ใช่ๆคือเขาอัปเดตกับคุณพ่อตลอดคือพี่ออฟเขาแบบว่าทักไลน์หาคุณพ่อคุณพ่อก็จะถ่ายรูปให้ดูว่าเออน้ำมันขึ้นขนาดนี้แล้วนะตอนนี้สถานการณ์คือเขาตัดไฟแล้วนะเขาเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะอัปเดตตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ติดต่อได้ใช่ไหมฮาน่าแต่ว่าได้แค่ไลน์อย่างเดียวเพ่ราะว่าโทรมันก็เป็นการเสียสัญญาณมันไม่ค่อยดีถูกปะ
ยังติดต่อได้ใช ใช่ใช่ค่ะเขาก็แบบมีอัปเดตแบบประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมแล้วทางตัวพี่ออฟเองจะมีโอกาสได้ลงไปพื้นที่แบบว่าไปรับ
ก็เดี๋ยวมีลงค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายก่อนเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ก่อนดีกว่าเพราะว่าเราไม่อยากไปเป็นภาระเพราะว่าเราก็ถ้าเราลงไปเราเกิดพลาดหรือเราไปอยู่บนเรือแทนที่เขาจะช่วยผู้ประสบภัยจริงๆกลายต้องมาช่วยเราอย่างเงี้ย
เออๆๆ ครับอืม
เราก็เลยแบบเดี๋ยวเรารอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วเราลงไปช่วยเก็บช่วยล้างช่วยอะไรอย่างงี้ดีกว่า
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็คือสบายใจได้แล้วใช่ไหมสำหรับตัวของตัวพี่ออฟเอง หรือก็ยังกังวลอยู่
ก็ยังกังวลอยู่เพราะว่ายังติดตามอยู่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำจากทางนั้นอ่ะมันจะไหลมาทางนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็รอบที่แล้วที่เคยท่วมไปก็สูงประมาณเอวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อก็คือแต่ว่าครั้งนี้มันก็ใหญ่สุดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะครั้งนี้คือแบบ เออทุกคนไม่ทันตั้งตัวจริงๆอืม
ครับในฐานะศิลปินกระบอกเสียงอย่างฮาน่าอะไรอย่างเงี้ยมีอยากจะฝากกำลังใจหรืออะไรยังไงไหม
ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะคือเข้าใจเลยว่า ความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆแล้วก็อดทนไว้นะคะเพราะว่าบอกเลยว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พี่ๆกู้ภัยทุกคนเนี่ยเขาทำงานกันเต็มที่เขาไม่ทอดทิ้งพวกคุณแน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนอดทนอีกนิดนึงค่ะ
ครับขออนุญาตเปลี่ยนโหมดนะครับขออัปเดตกับการใช้ชีวิตคู่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนครับคุณฮาน่า
ค่ะ จริงๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากค่ะแต่ว่ามันจะมีความสุขมากขึ้น
เออ ทำไมยังไงครับความสุขของเธอที่ได้รับมาคืออะไรยังไง
<laughs> เราได้รับการ support ที่ดี
จากคุณสามี
จากคุณสามี
ว้าย
ใช่คุณสามีเอาใจมาก
เขาอะไรยังไงหรืออยากมีน้องหรืออะไรถึงเอาใจเก่งขนาดนี้หรือเปล่าเกี่ยวไหม
<laughs> ก็ ก็น่า
หรอ
จะอยากมีด้วยแต่
อ๋อ
เราคุยกันแล้วว่าประมาณอีกประมาณ2 ปีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยแบบว่าได้ขอมีความสุขขอมี
อืม
moment ด้วยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อา เล่า moment ของคุณสามีที่เปลี่ยนไปในการใช้ชีวิตคู่ดูแล take care เรายังไงเป็นไงบ้าง
เออเขาก็จะอ้อนเก่งขึ้นใช่อ้อนเก่งขึ้นก็จะแบบว่า
เออ
support เราแบบคือเอาใจเราอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
อืม เออ เราประหลาดใจยังไงไหมครับคุณฮาน่า
ก็ไม่ได้ประหลาดใจมากแต่ว่าก็จะมีแบบอุ้ยต้องการอะไรปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขามี ห่วงไหมเพราะเราก็สายเป็นแบบว่าชอบไปแบบกับเพื่อนชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะมีห่วงส่วนใหญ่ก็จะห่วงเรื่องขับรถแต่ว่าถ้าไปกับเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะแบบอุ๊ยไปเลยแบบ
อ๋อ เออ
คือเขาชอบเห็นเรามีความสุขเขาแบบเออน้องมีความสุขพี่ก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออเราพูดคุยหรือตกลงกันว่าจะใช้ชีวิตคู่กันแบบนี้ก็คือ2ปีเหรอครับ
ใช่ค่ะก็คร่าวๆไว้ประมาณ2 ปีแต่ไม่อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อเพราะว่าตอนนี้ก็ปล่อยเปล่าปล่อยไปตามธรรมชาติเปล่า
ไม่ <laughs> ไม่ก็คือแบบว่าเพราะว่าเรายังมีละครอยู่ใช่ถ่ายละครอยู่แล้วก็ยังมีโปรเจกต์ที่เราอยากทำอยู่เราก็เลยแบบเออสัก2
ไม่เหรออ๋อก็ มีถ่ายอยู่ใช่ไหม
ปีกำลังดีนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตัวคุณออฟเขาอยากมีเร็วขนาดไหนครับก็พอพร้อมตลอดเลยเพราะว่าเขาอยากสร้างครอบแบบให้มันเต็มเขาได้สมบูรณ์แล้วใช่ไหม
คนนั้นคือพร้อมได้ตลอดเลยอืม ใช่เขาอยากแบบว่าเขาอยากมีลูกเขาอยากแบบอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอีกนิดนึงนะทนอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ กดดันไหมพอเวลาแบบว่าคุณสามีก็อยากมีทางครอบครัวเขาก็อยากให้มีพอ
ไม่กดดันเลยนี่ทุกวันนี้นั่งดูชื่อเอ้ยชื่อเนี่ยน่ารักดีอะไรเงี้ยคือแบบดูเผื่อไว้เลย
อ้อ เหรอ
<laughs> ใช่
ทำไมอะทำไมดูเผื่อไหมแล้วก็คือ
ไม่รู้เลย
คุณฮาน่าดูเผื่ออย่างเงี้ยคุณฮาน่าก็ต้องมีในใจแล้วว่าอยากไปมีน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายอย่างงี้สิ
ใช่เรามีในใจแล้วเรามีใช่เรามีในใจกันแล้ว
เหรอ เธออยากได้เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ไม่บอกค่ะเดี๋ยวเราลุ้นเออเดี๋ยวเป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อ ที่เธอถือเคสอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
ไม่ถือเลยแต่แค่แบบอยากเซอร์ไพรส์อืม
อ๋อ หมายถึงว่าถือเคสในการมีน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนบอกว่ามีปีหน้าปีมาก็จะดีอะไรเงี้ยดวงสำหรับกับพี่ออฟอะไรเงี้ย
อืม ไม่เลยค่ะไม่ถือเลยใช่
ก็คือ2 ปีเดี๋ยวค่อยมาเชียร์กัน
ใช่หรืออาจจะเร็วกว่านั้น
เออ
หรือภายใน1 ปีอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ยอ่ะเราเดี๋ยวเราปิดกล้องแล้วค่อยมาลุ้นกันอีกทีค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ที่แน่ๆก็คือตั้งใจอยากจะมีแน่นอน
ใช่ค่ะมีแน่นอน
แล้วคุณออฟเขาอยากได้เป็นผู้หญิงผู้ชายเธอ
เขาตัวเขาเองอะเขาได้ทั้งคู่แต่ว่า
อ่า
แต่เขาก็ยังมีความแบบอุ้ยถ้าผู้หญิงมันก็น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเปรยๆมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า เออก็เขาเรียกว่าทำงานไปก่อนทั้งคู่แล้วคุณออฟก็ธุรกิจด้วยใช่ไหม
ใช่เก็บเงินไปก่อนค่ะ
อืมโอเคแต่ธุรกิจไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
<laughs> ได้ค่ะอืม
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ